เราจะไปดูดาราดังของศรีสะเกษนะคะ
ใช่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเรามีกล้องรอบคันนะคะนี่ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
นี่เดินเข้ามานะคะ
ถึงครึ่งทางหรือยัง
น่าจะครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้มันถึงสี่แยกของถนนที่เราเดินมาแล้วนะคะ นี่ ค่ะใช่ไหม นี่คือ
เขามาอยู่ข้างนอก
ทำไมเขามาอยู่ข้างนอก
ไม่ใช่
เดินเข้ามานะคะ เราจะเจอกับนกว้า
ว้าว้าว้า นกว้า
นกว้านะคะ อีก 50 เมตรนะคะ เราก็ใกล้จะถึงน้องแล้วนะคะ แต่ว่าซ้ายมือของเราก็จะเป็นน้องกวางก่อนนะคะ
ใช่แล้วน้องกวาง
ใช่ค่ะน้องกวางแล้วก็ขวามือก็จะเป็นน้องนกยูงนะคะ
นกยูงโอเค